จับเรานะจับอาญานะ ที่สามหกสอง นายอันนี้องนายนิมิตกรมนิตปะ
ครับ
เอาเรามีบัตรประชาชนไหม
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรฮะเนี่ยเดี๋ยว
หมายจับครับผม
อันนี้หมายจับเนาะ
ครับ
เอาผมงงหมดเลยเนี่ย
นายนิมิตกรมนิตครับ
ครับ
ใช่ครับ ข้อข้อหานะครับพรากผู้เยาว์ เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากผู้ปกครองนะ เพื่อการอนาจารพรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าปีไปไม่เกินสิบแปดปีไปเสียจากผู้ปกครองนะเพื่อการอนาจาร
ไม่ร้องเรียน
กระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบ ห้าปีซึ่งไม่ใช่ภรรยาตนโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามนะครับและความปกครองอื่นๆนะครับ คือเด็กได้การถึงให้การไปได้นะมีที่ผู้การสามารถใช้ยาพิจารณาคดีนะครับนี่นะครับ
เดี๋ยว อ่าเราเรารับไหมว่าเป็นเราเรารับไหมว่าเราเราคือนายนิมิตนะตามหมายจับนี้ครับดูบัตรประชาชนหน่อยอ่ามีพกบัตรประชาชนมาเปล่า
ไม่ได้ ครับ อ่า มีบัตรประชาชนไหมครับ
มีครับมีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูที่รถ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวไปค้นรถอยู่แล้วล่ะ
อ่าอ่าฮะ
อยู่ที่รถอยู่ที่รถอ่าเดี๋ยวพาไปที่รถ
อ่า ครับผม
อยู่ที่รถ